เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับพบกับผม MRH Channel อีกเช่นเคยเลย และในวันนี้นะครับไม่ได้มาเล่นเกมแต่อย่างใดนะครับ วันนี้เราจะมา ทำการสอน การเซตไมค์นะครับ ที่ผมเคย ได้ทำการรีวิวไปได้ไหม ไอ้ BM 800อ่ะเดี๋ยว BM 800นี่นะฮะ ซึ่งหลายๆคนที่ สนใจและซื้อตามผมมาแล้วบอกว่าเฮ้ยไมค์มันมีเสียงที่เบานะครับ หรืออะไรพวกว่ามันไม่ค่อยดังหรือบางคนอาจมีเสียงน้อยหรือเปล่านะ ก็ เสียงน้อยนี้ผมไม่รู้จะแก้ไง แต่ว่าถ้าเสียงเบานี่ครับวันนี้จะมาสอนวิธีการปรับให้มันดังขึ้นนะครับ ก็เลยนะครับไปที่speaker นะครับไปที่ลำโพงของเราคลิกขวานะครับ แล้วเข้ามาดูที่recording นะครับ แล้วเราเข้ามาดูที่ Microphone นะครับ คุณจะเห็นนะครับว่าถ้าเราไมค์ของเรามีเสียงดังเข้าไปนะครับมันจะเป็นนี่ครับ มันจะมีกราฟค่าความดังของมันบอกอยู่เห็นไหมมันก็จะขึ้นว่าดังตอนนี้ดังขนาดไหนอะไรยังไงนะครับกดคลิกขวาอีกครับนี่นะครับ เข้าไปกดที่เลเวลนะครับ แล้วคุณเข้ามาดูนะครับตรง Microphone นะครับ คุณก็มาตั้งค่า Microphone ให้ปรับให้ดังเต็ม100ไปเลยนะฮะแล้วก็มาดูที่ Microphone boost นะครับ ตรงนี้นะครับ บางเครื่องนะฮะมันอาจจะมีตั้งไว้แบบว่าที่ระดับ 0 หรือไม่ก็บวก 10 ใช่ไหมมันก็จะเบาครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราปรับให้เป็น 30 เลยนะครับ 30 เดซิเบลเลย มันจะได้ดังขึ้นนะครับ โอเคนะ โอเค หลังจากนี้ก็มาดูอีกอันหนึ่งนะครับไปที่ playback นะครับ playback ครับมาดูที่ speaker นะฮะหลังจากนั้นเราก็เข้าเหมือนเดิมครับ เข้าไป แล้วก็กดที่ level นะครับ มันก็จะโชว์ หน้าต่างอันนี้ขึ้นมานะครับ ให้ปรับค่าเสียงนะครับ อันบนคือค่าของลำโพงครับ speaker นะครับ คุณจะเห็นว่าเนี่ยครับนะสามารถอันเดียวกันครับมันคืออันนี้นะฮะ คือความดังของลำโพง ส่วนอันนี้เป็นเรื่องของ Microphone นะครับ ตอนแรกมันจะตั้งมันนี้ 51 เหมือนกันนะครับ ตามมาที่ครึ่งหนึ่งนะครับ คุณก็ปรับให้เป็นสุดเลยนะครับ เสียงของคุณเสียงของไมค์ของคุณก็จะดังขึ้นนะฮะ อันนี้น่าจะออกลำโพงด้วยหรือเปล่าจะปิดไปนะครับเดี๋ยวหลอน นะฮะ โอเคไหม นี่ครับตั้งไปเลยนะฮะ ให้เป็น อะไรไม่รู้ตั้งไปเหอะ ไม่รู้อันนี้ไม่รู้เกี่ยวเหมือนกันแต่ผมก็ตั้งไปแต่อันเนี้ยเกี่ยวแน่นอนนะครับ ตั้ง boost ไปเลยนะครับ ให้มันดังไปเลย30เดซิเบลนะครับแค่นี้ไมค์ของคุณก็จะดังขึ้นแล้ว แต่ถ้ายังดังไม่สะใจนะครับ คุณก็ตอนตัดต่อก็ไปเพิ่มเสียงกันอีกทีนึงครับ ไปเพิ่มเดซิเบลให้มันสูงขึ้นกว่านี้นะฮะ มันก็จะดังแล้วนะฮะ โอเคสำหรับที่นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มาสอนแค่นี้แหละ ก็ไปปรับตามกันได้นะฮะอ้าวที่บ้านมีเด็กเสียงดัง โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ บ๊ายบายจ้า